ข่าวด่วนล่าสุดเลยนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองประมาณ 10 นาทีที่ผ่านมาทางบอสชาตรีนะครับได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวของบอสชาตรีนะครับโดยได้มีการแจ้งประข่าวประกาศไฟท์ระหว่างนาบิลเจอกับแฮกเกอร์ตี้นะครับสร้างเสียงฮือฮานะครับและก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนมวยชาวไทยและ ONE FC ทั่วโลกเลยสำหรับข่าวนี้นะครับหลังจากได้มีการโพสต์ประกาศใน Facebook ส่วนตัวของบอสชาตรีก็มีแฟนมวยนะครับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมีการแชร์กดถูกใจหลายพันครั้งนะครับแล้วก็มีการแชร์ออกไปอย่างเยอะแยะมากมายนะครับเป็นการการันตีนะครับว่าคู่นี้เนี่ยแฟนมวยทั่วโลกอยากดูมากๆอยากจะพิสูจน์นะครับว่าใครจะสามารถที่จะล้มนาบิลได้ในเวท 145 ปอนด์เมื่อชายตาไปแล้วนะครับก็เหลือเพียงแค่แฮกเกอร์ตี้คนเดียวแล้วเท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสนาบิลได้การประกาศนะครับระหว่างนาบิลกับแฮกเกอร์ตี้นั้นเป็นที่แน่นอนว่าเป็นการเจอกันในกติกามวยไทยอย่างแน่นอนหลังจากที่นาบิลนะครับสามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กไปได้ในกำหนด 3 ยกเพราะตอนนั้นเนี่ยทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับไม่สามารถทำค่าน้ำและน้ำหนักได้นะครับจึงถูกปลดลงจากแชมป์มวยไทยรุ่น 145 ปอนด์แต่ไฟท์นั้นนะครับนาบิลชนะแต่ก็ไม่ได้เข็มขัดเป็นการชกนอกรอบก่อนที่จะมามอบเข็มขัดนะครับและก็สถาปนาให้นาบิลนั้นเป็นแชมป์ไปในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวความเคลื่อนไหวออกมาอย่างมากมายเลยนะครับว่าไฟต์ต่อไปของนาบิลนั้นจะชกในกติกามวยไทยหรือไม่หรือจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเพราะดูจากกติกามวยไทยแล้วนั้นเนี่ยข่าวความเคลื่อนไหวว่าจะเจอกับเฮกนะครับเห็นเฮกเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นว่าอยากเจอโยกิโยซาจนทำให้แฟนมวยมองว่าคู่นี้อาจจะยังไม่ได้เจอกันและดูแล้วว่านาบิลนั้นอาจจะหาคู่ชกได้ยากลำบากมากๆเลยนะครับและในช่วงที่ข่าวความเคลื่อนไหวว่าแฮกเกอร์ตี้อาจจะไปเจอโยซาอาจจะไปชิงแชมป์โลกกับโยซาที่ประเทศญี่ปุ่นในศึก ONE 173 แต่แล้วนะครับบอสชาตรีก็ทำให้ช็อก feel ไปเลยเมื่อบอสชาตรีนะครับประกาศให้นาบิลนะครับป้องกันแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมและเป็นคู่ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคู่ของนาบิลและก็แฮกเกอร์ตี้ก็ต้องดูนะครับว่าคู่นี้ทางบอสชาตรีนั้นจะไปลงศึกไหนจะไปลงศึก ONE 173 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นหรือจะเป็นศึก ONE Fight Night ก็ต้องติดตามนะครับซึ่งทางบอสชาตรีได้ประกาศในช่วงปลายเดือนกรกฎานะครับซึ่งก็มีโอกาสความเป็นไปได้อาจจะเป็นศึก ONE Fight Night หรือไม่ก็อาจจะนะครับไปลงในศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะนับระยะเวลาแล้วเนี่ยเตรียมตัวไว้ประมาณ 3-4 เดือนก็มีโอกาสที่จะเป็นศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ว่ามันจะยาวเกินไปหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นเดือนตุลาก็ได้ต้นเดือนตุลาก็มีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าเป็นต้นเดือนตุลาก็อาจจะเป็นศึก ONE Fight Night ตั้งแต่ที่ ONE นะครับมีการประกาศหลายคู่เจอกันไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์บอนนะครับโนฮิริหรือแม้กระทั่งรถถังน้องโอใครอีกหลายๆคู่เนี่ยยังไม่เท่าคู่ของนาบิลกับแฮกเกอร์ตี้เลยนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า best of the best จริงๆ เป็นคู่ที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอยเป็นคู่ที่แฟนมวยทั่วโลกนั้นอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดละ ซึ่งตอนนี้นะครับนาบิลมีอายุ 20 ปีในขณะที่แฮกเกอร์ตี้นั้นมีอายุ 27 ปี และส่วนสูงนะครับทั้งคู่นั้นเนี่ยห่างกันประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับนาบิลประมาณ 195 แฮกเกอร์ตี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 176 ถึง 175 ก็ประมาณ 20 เซนนะครับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือออกมานะครับก็แฟนมวยหลายคนก็แสดงความคิดเห็นนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นคอมเมนต์แฟนมวยชาวไทยนั้น ก็บอกว่าไม่รู้ว่าแฮกเกอร์ตี้จะสามารถเอาชนะนาบิลได้อย่างไร จะสามารถเข้าถึงตัวนาบิลได้ไหมนะครับนั่นก็คือความกังวลและก็มุมมองของแฟนมวยชาวไทยนะครับที่มองว่าแฮกเกอร์ตี้นั้นน่าจะไม่สามารถเข้าถึงตัวนาบิลได้ และจะเป็นฝ่ายนาบิลนะครับที่เล่นงานแฮกเกอร์ตี้ถึงน็อกโดยมองว่าแฮกเกอร์ตี้นั้นท้องไม่ดีนะครับเจอเข่าของนาบิลไปอาจจะมียุบมีร่วงแถมนะครับในพิกัดเวท 145 ปอนด์เนี่ยพลังกำปั้นของนาบิลนั้นก็ต้องบอกว่าหนักหน่วงรุนแรงแม่นยำและเป็นอะไรที่ยาวๆมากๆเลยป้องกันได้ยากจริงๆนะครับซึ่งก็แอบเคลิ้มไปตามคอมเมนต์ของแฟนมวยนะครับคิดมาคิดไปเนี่ยมันก็มองเส้นทางไม่ออกเลยนะครับว่านาบิลนั้นจะเข้าไปช็อกนะครับหรือมีอาวุธอะไรที่สามารถน็อกนาบิลได้แต่นะครับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเขาได้ออกมาประกาศเป็นคนแรกๆเลย ซึ่งในตอนนั้นนะครับไม่มีใครที่จะท้านาบิลเลย มีเพียงแค่แฮกเกอร์ตี้นี่แหละฮะที่เขาอยากจะเจอนาบิลมากๆ ซึ่งแฮกเกอร์ตี้นะครับเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลือกไปเจอนักมวยคนอื่น หรือว่าไปเจอใครก็ได้นะครับที่สามารถทำเงินทำทองและก็ไม่เสี่ยงเท่ากับเจอนาบิลแต่แฮกเกอร์ตี้นะครับเป็นนักมวยที่เขาต้องบอกเลยนะครับว่ากล้าที่จะประกาศท้าเจอนาบิลและก็อยากเจอนาบิลแบบมากๆเลยนะครับซึ่งณจุดตรงนี้นะครับนักมวยแบบแฮกเกอร์ตี้ทีมงานของแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนเลยนะครับว่าเขาอยากเจอกับนาบิลเนี่ยเขาน่าจะเห็นในเรื่องของจุดอ่อน หรือว่ามองว่าเขานั้นมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะนาบิลได้ เพราะถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเขาจะไม่ออกมาประกาศกร้าวหรือประกาศท้าเลย และทางด้านแฮกเกอร์ตี้ก็เซ็นสัญญาชกกับนาบิลไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราดูกันเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกสถิติอะไรพวกนี้เนี่ยเราอาจจะคาดเดาว่าเนี่ยแฮกเกอร์ตี้น่าจะสู้นาบิลไม่ได้นะครับ แต่มวยนะครับมันมีอะไรมากกว่านั้น เคยเอาชนะนะครับซุปเปอร์เล็กมาแล้ว แล้วก็ ซุปเปอร์เล็กเคยเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ไม่ใช่ว่านาบิลนะครับก็จะสามารถเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ได้เหมือนซุปเปอร์เล็กหรือเหมือนนักมวยคนอื่นๆนะครับอย่างนิโคหรือว่าอะไรประมาณนี้เนี่ยเราจะใช้สูตรแบบนี้เนี่ยไปกะเกณฑ์ไปคาดเดาไม่ได้นะครับและผมเชื่อนะครับว่าแฮกเกอร์ตี้นั้นเขาน่าจะมีแผนและก็น่าจะคุยกับทีมงานเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มั่นใจเนี่ยเขาไม่ตอบรับนะครับในการที่จะเจอกับนาบิลอย่างแน่นอนอย่างน้อยนะครับเขาต้องมีความมั่นใจมากว่าเขานั้นจะสามารถสู้กับนาบิลได้อย่างสูสีหรือสามารถที่จะแย่งแชมป์จากนาบิลได้คอยติดตามนะครับไฟต์นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนและก็ติดตามว่าทางด้านแฮกเกอร์ตี้นั้นจะใช้แผนอะไรนะครับแค่คิดว่าแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลนะครับมีการ face off มีการเผชิญหน้ากันคงมีการข่มคงมีการมองกันเนี่ยเป็นไฟท์ที่น่าสนใจนะครับเพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า skill ปากของแฮกเกอร์ตี้นั้นไม่ธรรมดานะครับขายไฟท์เก่งและก็ในเรื่องของการพูดข่มคู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆสำหรับแฮกเกอร์ตี้แค่คิดก็มันแล้วนะครับสำหรับคู่นี้และเมื่อมองว่าแฮกเกอร์ตี้ตอบรับนาบิลไปแบบนี้นะครับคนอื่นก็อาจจะมองตามสายตาหรือว่าตามสถิติตามสรีระนะครับว่านาบิลกินขาดแต่ผมเนี่ยกลับมองลึกกว่านั้นนะครับอย่างที่บอกไปว่าแฮกเกอร์ตี้ตอบรับไปเนี่ยฮะเขาต้องมีอะไรดีแน่นอนเพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยเจอใครก็ได้แต่เขาประกาศกร้าวที่อยากจะเจอกับนาบิลและเขาเซ็นสัญญาเจอกับนาบิลไปเป็นที่เรียบร้อยจนบอสประกาศนะครับไฟต์นี้เนี่ยผมมองเลยว่านะครับนาบิลเจองานยากหลายๆไฟท์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนในการเจอกับแฮกเกอร์ตี้ในครั้งนี้นะครับต้องติดตามห้ามกระพริบตาเลยนะครับวันที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับเพราะแฮกเกอร์ตี้กับทีมงานของเขาเนี่ยทั้งในเรื่องของประสบการณ์ทั้งในเรื่องของแผนการชกและไม่ต้องห่วงในเรื่องของการฟิตซ้อมความมีระเบียบวินัยในวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งนาบิลทั้งแฮกเกอร์ตี้นั้นอยู่ในระดับโลกแล้วนะครับแค่คิดเนี่ยก็ซีดเลยนะครับเป็นคู่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนมวย ONE Championship ทุกคนทั่วโลกเลยนะครับที่จะได้ดูคู่ Best of the Best การชิงเบอร์หนึ่งของรุ่น 145 ปอนด์เพื่อนๆพี่ๆแฟนมวยนะครับมีความคิดเห็นกับคู่นี้ยังไงมีความคิดเห็นนะครับว่านาบิลจะสามารถเอาชนะแฮกเกอร์ตี้อย่างง่ายดายหรือจะเป็นแฮกเกอร์ตี้นะครับที่จะกระชากแชมป์จากนาบิลดับความซ่าของนาลงได้ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมและฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับต้องการที่จะแชร์ให้เพื่อนให้ได้รับรู้ข่าวนี้นะครับก็กดแชร์กันไปเยอะๆเลยนะครับพบกับ aek studio ได้ทุกวันนะครับข่าวสารมวยไทยมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใครแน่นอนไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครสไตล์ aek studio ขอขอบคุณครับ